ได้ไปไปอีกอีกสองรูใช่ไหมรูตรงนี้มันใหญ่ไปไงก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราลองย่อมาก่อนเดี๋ยวถ้าสิบสิบอันนี้มันอันนี้มันสิบสี่ใช่ไหม โอ้เกลียวแบบ ถ้าอันนี้มันสิบสี่ถ้ามันใหญ่ไปเดี๋ยวก็จะให้เหลือแค่แค่ ก็ตอนแรกเราเจาะมาจากเท่าไหร่วะสิบสองฮะ เฮ้ยมันก็มันก็ไม่ทะลุเฮ้ยแต่มันก็ใส่ได้เดี๋ยวมันจะหุบเองแหละอันนี้ดำเงินนะดำเงินเป็นแบบนี้ อ๋อด้านนี้ก็ออกเป็นดำเงินนะ อันนี้ก็เป็นเงินธรรมดา ต้องรอสักแป๊บหนึ่งแหละเดี๋ยวมันจะยุบเข้าไป เฮ้ยเนี่ยดำเงิน ดำเงินเป็นไง ไม่ค่อยเด่นนะรูขนาดนี้ก็กำลังดีนะนะว่าไหม เออสิบสี่นะใครอยากเจาะประมาณสิบสี่นะ แต่มันทะลุได้นะเพราะมันใหญ่ป่ะมันเอาออก <laughs> เอาออกได้เพราะว่าไซส์เก่าเรามันสิบหกไงเออแต่ก็ดีแต่มันก็ไม่ได้หลุดง่ายๆนะเออสิบสี่กำลังดีเนี่ยเพราะของเก่าเราสิบหกไง สิบหกอ่ะมันจะหลวมอย่างเงี้ยเห็นป่ะ ชึบมันไม่เป็นแผลแล้ว โอ้นี่พอพอเราถอดออกมาแป๊บเดียวอ่ะรู้เลยนะว่ามันยัดไอ้สิบหกอ่ะยัดเข้าไปยากนะเห็นป่ะมันเป็นแบบ มันเป็นแบบมันไม่มีลวดลายเลยเนี่ย แต่ว่าสีทองดำอ่ะสวยนะดู ก็ออกได้เนี่ยนี่สีทองดำนะ นี่สีทองดำจริงๆอยากเก็บเงิน ใส่แบบใส่เป็นเป็นทองแท้เงี้ยแต่ว่าทองมันแพงว่ะแล้วมันต้องสั่งเขาทำด้วยอ่ะ นี่ ไง เนี่ยเนาะ ใช้ได้ปะ เออให้มันมีแบบให้มันดูแบบมีสีเงินด้วยนะอย่างงี้นะ ก็เดี๋ยวน่าจะรอสักประมาณสักวันสองวันมันน่าจะหุบเข้าไปนะ เออแล้วมันก็จะเห็นชัดหน่อย อ่ะประมาณนี้ จิวใหม่จิวใหม่หรือว่าสีอะไรสวยกว่า สีเงินมันดูเด่นกว่าไหม แล้วแต่ชอบนะหรือก็ใส่ผิดด้านวะ ใส่ผิดด้านแน่เลยมันดูไม่เด่นแหละ นี่ เฮ้ยก็เหมือนกันนี่หว่า นะกำลังดีนะสิบสี่นะ โอเคไปละ จิวใหม่จิวใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม ไปแล้วครับ ก็สักสิบสี่ก็นี่ตอนแรกมันมันไซส์สิบนะแล้วขยายมาเป็นสิบสองพอสิบสองปุ๊บก็ยัดสิบหกเข้าไปมันก็เลยยากมันต้องขยับทีละประมาณสองไซส์อะไรประมาณเนี้ย เนาะ แจ๋ว นะดำเงิน เอ้ยดำทองหรือว่าดำเงินสวยกว่าวะ เฮ้ยทำไมอันนี้มันดูใหญ่กว่าวะ อุ้ย อ๋อมันเงินหมดเนาะอันนี้มันก็เงิน อันนี้เห็นหน้าเป็นดำ ฮะอันไหนสวยกว่าคอมเมนต์หน่อยเฮ้ยอันนี้ก็สวยเนาะดำเงินเนี่ยนะเป็นเงินเงินดำดำนะ เออ ใส่อะไรดีอะโอเคประมาณนี้คอมเมนต์แล้วกันว่าให้ใส่สีอะไรดีใส่สลับกันก็ได้นะถอดเข้าถอดออก ไปแล้วบาย